นี่นะครับผมก็ ไม่ใช่ขายแต่มือหนึ่งนะครับภูผาก็ขายมือสองด้วยนะครับที่ร้านเรานี่พิเศษมากมีทั้งมือหนึ่งมือสอง อันนี้ลูกค้าอยากลองรถนะครับมือสองอ่ะได้เลยครับผมเราจัดให้นะครับ นี่นะครับผม แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับมือสองนะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยากลองรถนะครับผมให้สมจริง นะครับผมว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ได้นะครับผมเพราะว่าลูกค้าก็ถูกใจคันนี้แหละครับผมก็ ตกลงจองแล้วนะครับแต่ว่าอยากลองรถดู นะครับผมได้เลยนะครับ นี่คันนี้ก็ ชั่วโมงการทำงานนะครับผมไม่ถึงนะครับ อ่าไม่ถึงอ่าเจ็ดร้อยชั่วโมง นะครับผม นี่คันนี้อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าชั่วโมงนะครับผมชั่วโมงการทำงานน้อยมากนะครับ นี่ลูกค้าก็อยากดันดินนะครับ ได้เลยนี่โอ้โหเป็นไงอันนี้รถมือสองนะครับที่คูโบต้าบันดุงนะครับ ก็อยู่หลังร้านนะครับผมก็มีที่ลองรถอยู่นะครับผม แต่ว่ารถทุกคันนะครับทางร้านเราจะไปตรวจเช็คสภาพให้ใหม่นะครับผม ก็คือพวกอะไรตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนออกให้เลยนะครับผมแล้วก็เก็บสี ให้รอบคันนะครับผม นี่นะครับ ลูกค้าก็มาลองนะครับผมอันนี้มาจากสุรินทร์นะครับผม นี่นะครับ โอเค นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับผม ก็ที่สำคัญผ่อนได้นะครับถึงว่าจะเป็นรถมือสอง ผ่อนสูงสุดได้ถึงหกปีเลยแล้วก็ผ่อนสบายด้วยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับ เราก็เอาไปใช้งานนะครับผมแบบเดียวกันนะครับผม ทำทั้งงานไร่งานนาได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามือสองก็จะผ่อนสบายนะครับผมแต่ว่าบางดาวก็ คันนี้ดาวเริ่มต้นนะครับผมอยู่ที่นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่าก็มีหลายคันให้เลือกนะครับที่คูโบต้าบันดุงนะครับ ลูกค้าก็มาเลือกรถเยอะมากเลยนะครับผมวันนี้นะครับ อ่าโอเคครับถ้าว่าใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อภูผาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ นะครับเอกสารในการออกก็ใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อกับคนค้ำนะครับผม แค่นี้เองนะครับผมทั้งมือหนึ่งมือสองเลยนะครับ อันนี้ได้อุปกรณ์ผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังนะครับผ่านหลังเราเลือกได้นะครับผม จะเป็นผานบุกก็ได้ผานพวนก็ได้นะครับ นี่บรรยากาศอยู่ที่หลังร้านนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวภูผาขออนุญาตไปคุยรายละเอียดกับลูกค้าก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนจากลาไปนะครับผมก็ลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ชอบใจนะครับผมหรือว่าถูกอกถูกใจคลิปวิดีโอนะครับผมอ่าดีๆเด็ดๆแบบนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ภูผานะครับผมแล้วก็คูโบต้าบ้านดุงด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับลูกค้าก่อนนะครับผม